Let's go
แต่กูไม่ค่อยชอบไอ้กูไม่ค่อยชอบไอ้กัปตันเรืออะไรวะ
Let's go
แม่งเลย
ฮิฮิว
มัน
เฮ้ยไม่ได้เป็นอีกแล้วอะโอ้คุณกล้า
แต่เราหาพี่หวานไม่เจอเลยอะพี่หวานมีไหนก็ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับคุณกล้า
พี่อยู่ห้องกล้อง
ห้องกล้องห้องไหนวะ
รู้ไหมห้องกล้องตรงไหน
พี่ขึ้นมาบนแล้วพี่ไปห้องพยาบาลแล้ว
เห็นใน YouTube อะพี่เอกสอนเล่น
ไอไอสีน้ำเงิน ห้องพยาบาลคือห้องเมื่อกี้ที่ไปสแกนอะ
เฮ้ย
ขัดใจที่หลายเลย
ไฟเปิดแล้วกูค่อยกดแล้วกันไฟไฟ
อ๋อมันให้เรามาตรงนี้เหรอเอาหาทางหาทางไปไม่เจอ
ปิดสิจ้า
นี่ใครอะ
เปิดสิเปิดสิเปิดสิจ้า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 เดี๋ยวกูรอโหวตอยู่เอาที่เอาเฮ้ยทำไมไม่เปิดไฟกันวะทำไมไม่เปิดไฟกูกูโคตรปวดหัวเลยกูบอกตรงเลย
เอ้ยกูกดตุ่มเดียว
ไอ้ทองออกเกมทำไม
เอ้ยกูเด้งกูเด้งออกไอ้เหี้ย impostor มันมี skill นี้ด้วยเหรอวะกูมือปรับใหม่ปะเนี่ย
ทำไมมึงไม่ซ่อมไฟกัน
ตอนนี้ผมกำลังไปซ่อมไฟแล้วคุณก็กดอันนี้อ่ะ
โอ้ผมรอเป็นชั่วโมงแล้วโอ้
ไอ้บิมอยู่ด้านบน
แล้วทำไมไม่ไปเปิดไฟกัน
ผมกำลังจะกด
แล้วบิมอยู่ด้านบน
ซ่อม
ไปไม่ได้
คือศพไอ้เมย์อะมันตายนานแล้วตั้งแต่กูเดินสวนกับไอ้ก้ามึงจำได้ไหมไอ้ก้านั่นแหละ ตั้งแต่ตั้งแต่ลงกับมึงไปปุ๊บแล้วกูขึ้นไปตรงห้อง โอ ทู อ่ะศพไอ้เมย์อยู่ตรงนั้น
อ่า
นั่นแหละ ตั้งแต่ตอนนั้นยันไฟดับอ่ะแม่งยังไม่มีใครเปิดไฟเลย แม่งโคตรลมเสียมึงฟังกูนะเว้ยไอ้ก้ามันฆ่าเว้ย
เออกดไอ้ที่ที่ด้านซ้ายอยู่ไอ้ภูมิ
ไม่ไม่ศพมันตายนานแล้วตอนกูสวนกับมึงในห้องแอดมินมึงลงท่อจากห้องกลางไปห้องแอดมินได้
แล้วแล้วมึงมึงเปิดโหวตหรือเปล่ามึงเปิดโหวตไหม
กดโหวตอะไร
เห็นสีอ่ะ
กดโหวตอะไรสีสี
เปิดเวลาโหวตใครเห็นโหวตอ่ะ
ไม่ใช่นะไอ้บีม
ไม่ไม่ไม่มึงได้เปิดหรือเปล่ามึงอ่ะ
เปิดอ๋อไม่ได้เปิด
โอเค
เหี้ย
ไหนไอ้ฝ่ายโหวตกูไอ้เหี้ย
ไม่อยู่ดีมันก็เด้งหลุดเฉยเลย
ไม่รู้เกมนี้ไอ้ทองไม่อยู่ไอ้ทองหลุดไม่หนุกไม่หนุกไม่หนุกโบด impostor โบดเวลฟรีฟรีไป
กูดู
ไหนไหนไหนโหวตเวลฟรีฟรีไปไหน
ป่ะ
ไอ้ภูมิมึงไอ้นี่ปะเนี่ย
เราคลิปอีกแล้วคุณหวานเป็นอีกแล้ว
เอาก็ไม่รู้ไง ตกลงกล้าคนไหนยังไม่รู้จำไม่ได้เลย
สีขาว
เออไอ้ก้านเป็นไอ้ก้านเป็นจบจบไป
impostor impostor มันมีเตะคนออกแล้วห้องได้ปะเนี่ย
เออเลยเตะมึงไงไอ้ทอง
เคเคเค
อ๋อ
โหวตเลยไหนไหนไหนโหวตเลยไหน
เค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 
เดี๋ยวสีชมพูนี่เลย
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะมันยากง่ายมากใช่ไหมแค่แค่เปิดไฟแค่ตรงเนี้ยเอาดิเอามึงจะฆ่ากูดิเอาดิเอาเอาดิเอากูจะคอยตามกูตลอด
ไม่
ไปไหนวะเนี่ยน้ำมันหมด
เอาดิเอา
ฉันจะเป็นคนขี้เบื่อ
เอาดิเอา
แค่เป็นผีแล้วออกแบบด้วยนะ
เอาดิเอา
เฮ้ยมีคนฆ่าฉัน
อุ้ย
เห็นยังภูมิมึงเห็นยังภูมิ
มึงฆ่าไว้หรือเปล่า
กู โอ้โห ไอสัตว์เหลือสองคนเนี่ยสักคนเนี่ยภูมิ
มึงว่าไงวะกะ กูว่าคนสคริปต์ว่ะ
กูก็ไม่รู้
กูว่ากูว่าน่าจะพี่สคริปต์ว่ะ
เออ
หา
โอเค เอาโอเคมีกระตุกนิดนึงมีกระตุก
แน่
มีกระตุก
บีมลืมเหมือนมีคนเดินตามบีมอยู่
มีกระตุกไอ้เหี้ย
เส้นกระตุกเส้นกระตุก
ไอ้เหี้ยมีกระตุก
เบมเออ
อะไร
เหี้ยมีกระตุกด้วย
อะไรวะเมโดนเป็นคน
ทำไมอ่ะ
อะไรเหี้ย
แรกเลย
ทำไมผมโดนจับได้อ่ะ ดูกล้องเหรอ
ไม่รู้มีกระตุก
รู้ว่า
จับได้มีกระตุก
มีเสียงกระตุกนิดนึงนะเมื่อกี้
อะไรรู้ว่าทำไมบินรู้ว่าทำไมถึงโดนจับได้เพราะว่าหวานมีกระตุกนิดหน่อยเหมือนเส้นมันยึดอ่ะ
เส้นขำเส้นขำยังไม่สุดไงเส้นขำยังไม่สุด
เออดี เออดี
อู้ยิงได้อยู่
ไปแล้วเช่
หน้านี้
ไอ้ทองเป็น
แต่
อย่าลืมนะ
พี่ทองเป็นพี่ทองเป็น
มึงดูหมวกกูดิ เออ
ไม่ได้เป็น
เนี่ยพี่สีแดงค่ะ
พี่หวาน
มันจะ
พี่สี
คน
ฆ่ากูอาจารย์จะฆ่ากูอาจารย์จะฆ่ากูอาจารย์ฆ่ากูอาจารย์ฆ่ากูแน
สีแบบแดงเข้มเลือดหมู
พี่รอผม่ด้วยดีผมจะตามพี่อ่ะ
อาจารย์ฆ่ากูแน
เลือ่ดไก่ไม่ได้
เฮ้ยคนนี้คือใครอ่ะ
อาจารย์ฆ่ากูแน
เดี๋ยวไหนจะโดนฆ่าอีกแล้วเมื่อกี้คนนั้นก็ฆ่าไหน
่ อาจารย์ฆ่ากูแน่อาจารย์จะไม่ฆ่ากู
นั่นไง
เออที่มาตายได้ไงวะ
อืม
อาจารย์ฆ่าเหี้ยอะไรกูมีทิ้งขยะครับ
ไหนศพอยู่ไหนเมย์
กำลังจะเปิดไฟเลย
มีเจอศพแบบลงมาจาก cafeteria แล้วก็เจอเลย
โอเค
จากการคาดเดานะ
ไอ้บีม
กูกล้าพูดเลยศพตรงไหน
เอ้า
เอ้ยต้องรู้สิ
หน้า แบบแค่ลงมาจาก cafeteria แค่ผ่านไอ้แผนที่มันจะเป็นสีน้ำเงินใช่ป่ะพี่แค่ผ่านลงมาแป๊บเดียวเองเจอศพเลย
หน้าห้องแอดมินเหรอ หน้าห้องหน้าห้องแอดมินเหรอ
ไม่ศพมันอยู่ตรงไหนกูกูก็ไม่รู้ด้วยคาเฟ่เรียห้อง
หน้าห้องแอดมินน้อง
เออ
หน้าห้องแอดมินหน้าห้องแอดมินลงมาตรง
ห้อง
cafeteria แล้วเจอเลย
ไม่รู้เรื่องมึงอะเมย์กูบอกมึงละ
อันหนึ่ง สีอะไรสีอะไรเดินผ่านกูวะสีฟ้าวะ
กูอยู่กับมึงทอง
สีสีน้ำเงินเดินไปทาง
คือตอนเนี้ย
อะไร
ขวานี่เห็นอยู่
กูเดินอยู่คนเดียวไม่มีใครสามารถพูดได้เลยกูโคตรอันตราย
ก็บอก อะไรกูบอกสีฟ้า
ก็ก็กูเดินสวนกับมึงแล้วมึงต้องไปโคบสีฟ้าด้วยวะ
อย่าลิงนะมา เดินสวนกับกู
กูอยู่กับมึงไหมล่ะห้อง โอ ทู อ่ะ
อยู่กับกูห้อง โอ ทู
ถ้าด้านถ้าด้าน
ห้องทิ้งขยะไง
นี่ไง
ขวาถ้าด้านขวานะมีมีมีว่าถ้าด้านขวาก็น่าจะมีสีฟ้าด้วยเพราะว่า
ก็กูอยู่กับมึงไงทอง
แล้วคือ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินเข้าไป
มึงคือแล้วคือมึงคิดว่าใครอ่ะ
ไม่รู้กูบวชไปแล้ว
คือตอนนี้กูอยู่คนเดียวกูแม่งก็อันตราย
เพราะว่าสีน้ำเงินเดินเข้าไป
เออก็คนอันตรายมึง
ไม่มีใครวบไม่มีใครไม่มีใครครบทุกเวสอะ
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้องกลัวอันตรายหรอกมึงอะตัวอันตรายก้า
ของมึงอะ
ไอ้เหี้ย
แต่กูบอกตรงนะจากการคาดเดากูว่าสีฟ้าว่ะ
พี่ต้องเป็น
ไอ้บีมเป็นไอ้บีมเป็น
กูไม่ได้โบกูไม่ได้โบยนะแต่
ไอ้บีม
ไม่จะเป็นสีฟ้าได้ไงพี่ในเมื่อ
สัมผัสกูรู้
เอ้าแล้วใครโหวตไอ้ก้า เอ้าแล้วใครโหวตไอ้ก้า
โอ้โหอะไรกูไม่ชอบอย่างนี้เลยกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยไปแล้ว
แล้ว ไม่แล้วใครโหวตไอ้ก้าไม่เดี๋ยว
เอ้า
เอาเฮียแล้วชนะด้วย
เป็นเฉยเลย
และ คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวแล้วใครโหวตไอ้ก้าไม่แล้วใครโหวตไอ้ก้า
ไอ้เหี้ย
บีม บีมโว
เอาแล้วใครโหวตไอ้ก้าอีกคนนึงอ่ะ
แล้วแล้วมึงจะบวชได้อะไรเนี่ยอะไรมึงไม่ก็เลยคิดทีเดียว
นี่
ไม่แล้วใครโหวตไอ้ก้า
พลิกพลิกตัวเป็นด้วยเนี่ย
พี่ไม่
เซนไม่แรงครับพี่หรอกจริงๆพี่รู้นานแหละ
แล้วพี่รู้ได้ไง
กูรู้แบบแล้วเบื่อจริงอะเอาแล้วมึงจะฆ่ากูอีกไหมล่ะ ฆ่ากูล่ะมึงฆ่ากูไหมล่ะ เฮ้ย
สอนมันปล่อยไว้หนึ่งนาทีก็ได้มันปล่อยไว้ค่อยมาทำทีหลังก็ได้
อ๋อโอเค
เวรเนี้ย
แปลก แปลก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  แปลก
ทางนี้ทางไปไหนอ่ะ
แปลกแปลกนะครับคุณหวาน ปิดไฟไปก่อนปิดไฟไปก่อน
อะไรวะอันนี้ห้องสแกน
ปิดไฟไปก่อนปิดไฟไปก่อน
อ๋อ
อันนี้ห้องอะไรวะ ลืม ชื่อ
ปิดปิดไปก่อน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 
อันนี้ห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้เรียกว่า
อ้าว อ้าว
ว่าแล้ว
อ้าวดึง
รู้เลยรู้
ทอง
ดึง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 
เลยใครอ่ะ
ทองทอง
ดึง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 
ทองมึงอย่ามึงมึงฟังก่อน
ว่าไง
ไม่ใช่กู
อะไร
จริงๆแล้วคือไอ้ไหนเว้ยไอ้ไหนเป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่
เสียง
เพราะว่าตอน
ไม่ไม่
เสียงไอ้หวานมัน
นั้นน่ะ
ถามว่า
ตัดตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่ฟังบีมก่อนฟังก่อนฟังบีมก่อนไอ้ไม่จะฟังบีมก่อน
มันเป็นไอ้เหี้ย
เอออะ
ใคร
ฟังอะไรไม่ฟังแล้ว
ขวาใครอยู่ขวาสุดไม่ใครใครอยู่ขวาสุดตอนแรกมีใครบ้าง
โอ้ยบีมขมับแม่งทีนี้มันเป็นกูมันเป็นไอ้ก้ากูเห็นไม่ยืนตรงศพเลย
กูไม่ได้เป็น ไหนมันเป็นก็กูยืนศพบนกูยืนศพเล่นไงกูยืนเล่นบนศพไงมึง
ไม่
เออ
เข้าใจไหมเนี่ย
พี่บีมพี่บีม
เออเออ
พี่บีมฟังนะตอน
เออ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เอาบทกูออกเลยเพราะว่ายังไงกูก็ไร้คุณ
นั้นน่ะ พี่ ตอนนั้นน่ะ
เออมันเป็นมันเป็นไอ้สีแดงสีแดง
ไร้คุณธรรมอยู่แล้ว
พี่หวานบอ
สีแดงสี
โอ้ย
กู
แดง
กว่า
หยุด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 จะฟังไหมเออ
คือตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
พี่หวานอยู่กับพี่ไนท์ใช่ไหมแล้วพี่ไนท์อ่ะ
เห็นไหม
ใช่
โอ้
บอกว่าอยู่ข้างหลังแล้วพี่ไนท์อ่ะอยู่ข้างหลังพี่หวานแล้วพี่
ยแม่งมัน
เออ
หวานก็เออ
แล้วคุณหวานก็หายเออเห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เมนมีข้อมูลเนี่ยก็เสียงเดียวข้อมูลเดียวกับไอ้ไนท์ไอ้ที่ไนท์มัน
ใช่เรียบร้อย
อืม
เป็น
ใช่ไหมแต่ว่า
เออ ศพคุณหวานน่ะตายนานแล้วกูยืนบนศพหวานน่ะตายแล้ว
เสียงไอ้ พี่หวานอ่ะ เสียงพี่
โอ้
ไอตอนที่เอออะพี่
หวาน
ยโอ้
เสียง
ยโอ้
กล้าก็แล้วแต่
สุดท้ายได้ยิน
ยโอ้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 ย
นะเพื่อนมึงเป็นเพื่อนกูมานานก็แล้วแต่เพื่อนกูเข้าใจ
โอ้ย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 
ว่าว่ากูว่ากูว่ากูติดเล่นอย่างงี้
บีมทำไมบีมไม่ใช่สมองส่วนลึกเซลล์สมองเราหน่อย
เอาดิอะ
อะไร
มันไม่ได้เป็นไอ้ภูมันเป็น
ทอง แล้วถ้าเกิดกูไม่ได้เป็นน่ะ
โอ้
แล้ว
อะไร
ย
แล้วถ้าเกิดกูถ้าเกิดกูไม่ได้เป็นมึงจะยอมขอโทษกูไหมทองเอาดิอะ
ก็ลองโหวตไหมไปก่อนไงก็สงสัยไหม
โอ้
ถ้าเกิดกูไม่ได้เป็นมึงยอมขอโทษกูป่ะ
ย โอ้ย
อันนี้
เอาดิเอามึงโหวตดิเอาเอามึงโหวตเอามึงโหวตอ่ะจบ
กูกูเบื่อมากเลย
ก็สงสัย
จบไปจะได้รู้
เอานะ เอาจริงๆนะ
อ่ะ
ไอ้ภูมันเป็น
เอามึงโหวตกูดิ
มึงไม่มึงไม่มึงไม่สังเกตมึงเหรอว่าทำไมเวลาเวลามันขับเรือหรือเครื่องบินอ่ะมันเอียงเอียงอ่ะ
เออ เออก็กู
ก็มันไม่อยู่ไงมันบังคับมึงอยู่
ก็กูไม่ได้จับพวงมาลัยไงก็กูไม่ได้จับพวงมาลัยไงเออมึงโหวตกูมึงโหวตกู
ก็มึงเล่นอยู่หางเสือไง
มึงโหวตกูจะได้รู้โหวตกูออกจะได้รู้
มึงกินไส้ไอหวานอยู่ข้างหลังเรือ
เออกูแดกอยู่กำลัง
กู
เออก็
แลบลิ้นเลยแบบ
เห็นอยู่
ก็ลองโหวตไปก่อน
เออโหวตกูจบจบไปโหวตกูเหลือมึงคนเดียวทอง
โอ้โหไปเลย
เอ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อสวยฮู
แล้วใครโหวตเมย์
บอกให้นะ
้
เนี่ย
อ้าวแล้วใครโหวตวีมา
ฮู้ชนะได้ทองไหมมึงมึงไม่เชื่อกูไอ้ควายเอ้ย
เชื่อ ปวดหัวมากเลยเฮ้ย
อ่ะอ่ะมึงดูดิอ่ะอ่ะมึงดูอ่ะมึงดูอ่ะอ่ะมึงดูดิจบปะล่ะจบปะล่ะจบปะล่ะ
แม่ง กูคิดอยู่แล้ว
กล้า
แหม
กูคิดอยู่แล้ว
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
กล้า เมื่อกี้ก็หยิบก็ถูกแล้วถูก
กูคิดในใจอยู่แล้ว โอ้โหกูว่าแล้วว่าต้องไม่พลาด
ไม่ ไม่ทำแบบนี้กับพี่ได้ไง
มีเสียงที่เล็ดลอดออกมา
กูคิดอยู่แล้ว
เมื่อเมื่อกี้เสียงมีเสียงพี่หวานเว้ย
คราวหน้าต้องปิดไมค์แล้วใช่ไหม
ปิดเลยต้องปิดไมค์ต้องปิดไมค์
เออมีเสียงพี่หวานเพื่อ
ต้องปิดไมค์นะห้ามพูดเลยแหมไอ้
กูคิดอยู่แล้ว
ต้อง
ทองไอ้
โหเล่น
ต้องปิดไมค์ละ
เหี้ย
กูอ่ะ
ต้องปิดไมค์ละ
อะไรกูยืนบนท่อแบบตกใจแบบตกใจหน่อย ยืนบนท่อแบบตกใจอ่ะ โอ๊ยอ้าว ศพอยู่ซ้ายชัวร์แต่ไม่เป็นไร ค่อยไปแล้วกัน เราจะการคาดเดาเอาแล้วกัน อ้าว
เออเออเหี้ยอะไรนะ
ไอ้ก้ามันจะฆ่ากู เฮ้ยปิดไฟด้วย แล้วเดินกลับ โบ๊ะไม่เจอไม่เจอไม่เจออะไรไม่เจออะไร คุณหวานยงบนคุณหวานยงบน เฮ้ยศพอยู่ไหนอะ
อยู่ในใจ
อ่ะไอ้เหี้ย
ศพคือศพอยู่ตรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตรงไอ้ตรงเขาเรียกล่างห้องแอดมินอ่ะแล้ว
เติมน้ำมันเหรอ
แล้วเมย์เห็นคุณหวานเดินผ่านเดินผ่านออกมา
ก้ามอยู่ไหนเมื่อกี้
อ่า
อยู่บนห้องพยาบาล
ไอ้ทองอะ
อะไรทองอะไร
พี่ก็
ไม่เมื่อกี้
กูอยู่ห้องกล้องครับ
พี่ก็
เมื่อกี้ตอนไฟดับอ่ะ
พี่ก็บีมชวน
อ้าว ไหนออกไปไหนอะ
กูอยู่ห้องกล้องครับ
ไอ้ทองเห็นศพปะล่ะไอ้ทองดูกล้องปะล่ะ
เมย์เห็น คือ
อะไรนะ
เมย์อ่ะ
ไม่ดู
อ้าว
ไฟดับไปอ่ะ
มึงอยู่มึงอยู่ทำเหี้ยอะไรห้องกล้อง
พี่ พี่ พี่ฟังเมย์ก่อน
กูรอดักไงกูรอดักกูดักฆาตกรที่มันอยู่ท่อขึ้นไปอ่ะ
ผม ผมจำได้ผมสวนทางกับคุณทองแล้วก็เห็นสวนทางกับคุณอเล็กขึ้นไปด้านบน
เอ้ยเห็นได้ไงไฟดับ
ขึ้นมันจะขึ้นไป
ไม่
อ้
ได้ไงในเมื่อเมื่อกี้คุณเดิ
ไม่ก่อนที่ไฟจะ
า
นลงมา
ดับไงไม่
ไม่
อันแน
ก่อนที่ไฟจะดั
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เมื่อ
่
บ
แต่เมื่อกี้คุณเดินผ่านห้องไฟมาไม่ใช่เหรอคุณจะขึ้นไปได้ยังไง
ไม่ ไม่ไม่
อันแน่
อ่าเอาเดี๋ยวโป้งกูไปแดก
มีอะไรกันนะ
อ่า
แล้วแล้วไม่แก้ไฟเลยนะ
หวาน
ไม่คือล่าสุดของไอ้ทองที่กูเจออะเจอไนท์กับไอเมย์อยู่ด้วยกันห้องแอดมินแล้วกูกูก็ขึ้นไปข้างบนห้องยิงปืนแต่ พอขึ้นมาปุ๊บไม่ถึงห้าวิไอเมย์กดโหวตศพละ
กูว่านะแต่การคาดเดานะกูเห็นตรงไก่ภูมิอ่ะ
กูว่า คุณหวานน่าจะแค้นไนท์ที่ไนท์ฆ่าหวานเมื่อกี้
แต่ไม่แน่ว่าแต่ไม่
เออ
แบบ
แน่หรอกว่าจะมีแต่
มันก็น่าจะนะ
เมื่อกี้เมย์เพิ่งเจอเมื่อกี้เมย์เพิ่งเจอคุณไนท์
แต่ไม่แน่ว่า แต่ก็ไม่แน่อีกอะ
แต่ไม่แน่มันอาจมันอาจจะเป็นในทองก็ได้ทองมันมีมูลเยอะเกิน
ยังเป็นคนอยู่เลย ยังไม่ตอนนั้นคุณไนท์ยังไม่เป็นกระดูกเลยอะ
ไม่แน่อาจจะเป็นมึงก็ได้
น่ะ
เหี้ย
อ่ะหรือมึงคนเดียวละไอ้ทองอ่ะ
จากการคาดเดานะ กูว่า
พี่ทองเป็น
อะไรนะไอหมวกวิศวะแน่เลย
เอ้ยเอาไปกินซะคุณหวาน
โอ้ไอ้ใครโหวตเมย์
แล้วใครโหวตบีมวะ
ไอ้ทองไอ้ไอ้กาเปล่า
ล่อง
เกมมันจบไวมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่เกมที่แล้ว
เอาสบายอีกแล้วโอ้ชิล
เนื้อสืบ
เอาใหม่เอาใหม่แล้วผมจะตั้งใจเล่นละ
คุณนายมาคุณนาย
รุ่นเหลืองอะไรนะ
ไม่ผม
เออ
ไอ้ทองถ้าเกิดกูตายเดี๋ยวมึง
เลยห้อง
ไอ้ทองถ้าเกิดกูตายมึงจะดูแลกูได้ไหม
อยู่ในกลุ่มอ่ะ
อะไรนะ
มึงบอกมึงไปรอพอถ้าเกิดกูตายมึงจะดูแลกูได้ไหม
กูแก่ขนาดนี้ ช่วยมึงได้
ดันไปแล้ว
ใครเป็นสัตว์ประหลาดบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะครับ ลุยกันต่อ
พี่ท้องพี่ท้องอย่าเพิ่งไปพี่
เขาบอกว่าปิดไมค์เงียบ
ร้อนอะไรแล้วเนี่ย
ปิดไมค์อีกแล้วเอ้ยไม่ใช่ปิดไฟอีกแล้วเฮ้ยใครวะ
มามา
เกมเริ่มนะ
หวานยิงเหรอ
เริ่มแล้ว
เฮ้ยโลมยิงเหรอ ไหนไม่เห็นยิงเหรอ โอเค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 อืมใครเป็นวะเนี่ยกูไม่อยากกดอันนี้เลยเสียตายชิบหาย มีใครขึ้นจากห้องพยาบาลปะเอาเดี๋ยว เฮ้ยไอ้ทองเฮ้ยเหี้ยตกใจหมด กูว่าแล้วอ่ะเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยเหลือกูที โอ้ยศพกูไม่เป็นธรรมแล้วล่ะ กูจะตามติดชีวิตมึงไอ้ทอง มึงเป็นกูแน่ บีมอย่าไปหลงเชื่อมันบีม บีมออกไป เฮ้ย เรียบร้อยแล้วล่ะ ไอ้ทองมันฆ่ากูแล้วป่าดิป่าเรียบร้อยป่าเรียบร้อยลงโบสลงโบส กดโหวตดิ ไม่ทันแล้วมึงอ่ะไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วโหวตเลยกลับไปโหวตเลย เออ
ฆาตกรโคตรโหดอ่ะ
ผมเห็นเสียไม่รู้พี่โอ้โหกระโดดมาอย่างไว
เจอ ลมจุกลู
เมย์ไปว่าเรา
ซ้าย ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ซ้ายล่าง
ใครไม่รู้มองไม่เห็นด้วยกระโดดลงท่ออย่างไวเลย
อ่าพี่อยู่ข้างบน
บนไหน
แต่กูไก่เมย์แล้วแล้วเพราะกูไก่เมย์เปิดออทูรอบสุดท้าย
บนซ้ายเลยอะ กำลังไปบังบังคับทิศทางลมอยู่ข้างบนอะ
เอาเลยเอา
ผมผมผมพยายามตามไปผมตามไม่ทันพี่โอ้โหเห็นลงท่อไปอย่างอย่างไวเลยอ่ะใครไม่รู้อ่ะ
แล้วเองสีอะไรอะมันมีมันมีสัตว์เลี้ยงปะล่ะเอง <coughs> ดูสีทันมะ
มีพี่ มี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 สัตว์เลี้ยงดูสีไม่ทันพี่
โอ้โหโลเว้ย
ดูสีไม่ทัน
ค่ะเมย์ไม่มี
ตามก็ถูกเลย
เห็น
สัตว์เลี้ยง
คือคือตอนนั้นเองกำลังวิ่งมาราธอนเลยป่ะ
ใช่ใช่ เห็นเห็นตายปุ๊บผมกำลังวิ่งตามเลยพี่เห็นเห็นสัตว์เลี้ยงแวบๆอยู่เป็นไก่อ่ะขาไก่อ่ะ
อ่า
รีบเลยเอาดิกา
แกะ
และและและ
กาเอา
น่องไก่พี่
คือกูรู้แล้วตอนเนี้ย
กา มึงต้องรู้แล้ว
กูคาดเดาไปที่อ่าอะไรวีวีนี่แหละอะไรหวานๆนี่แหละสักอย่างนี่แหละ
ไอ้กามึงต้องรู้แล้ว
อะไรนะเป็นเป็นอะไรเป็นตัวอะไรนะ
มึงต้องรู้แล้วมันต้องรู้แล้ว
กูว่าอาจจะเป็นอ่าไอไอไอที่เขียวๆข้าง
น่องไก่
แป๊บ
บนอ่ะ
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่เป็นตัวอะไรนะเป็นตัวอะไรนะ
ไอ้ไอ้เมย์ไอ้เมย์รู้ไอ้เมย์รู้
น่องไก่
น่องไก่
ไอ้เมย์
หวานหวานไอ้หวานหวานหรือเปล่านะ
ไอ้เมย์การู้
เมย์เมย์ไม่ใช่พี่แน่นอน
ไอ้เมย์การู้
ใช่
หวานหวาน
คนไหน
ไม่ใช่สัตว์
หรือเปล่าวะ
เอาดิเอา
หวานหรือเปล่าวะ
คนไหน
ดิเอาดิเอาดิ
สัตว์เลี้ยงเหรอหรืออะไร
เออ
สัตว์เลี้ยงดิสัตว์
ไอหวานหรือเปล่าวะเพราะทุกคนอ่ะ
เออเอาดิ เป็ดเป็ด
ก็มี quest
พี่โล
เป็ด
กันหมดกูบังคับทิศทาง
เป็ดเป็ดเป็ด
กล้ามี quest หรอวะ
มีสแกนโต
เป็ดเป็ดเป็ด
มีสแกนตัวเมย์อะ
เมย์ เมย์ก็มีแต่ว่าเมย์ยังไม่ได้ทำ
เป็ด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 
เมย์ก็มีใช่ป่ะแล้วไอโลมา
มียิงยิงจรวดอ่ะยิงไอ้ยิง
อ่ามีจรวดกูเห็นอยู่พี่เห็นอยู่ตอนหน้าเกมมีคนเดียวแหละ
มึงนึกถึงเป็ดดิมึงมึงนึกถึงเป็ดดิมึงมึงนึกถึงเป็ดดิ
หวาน something ดึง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 ดึ
เป็ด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 
ง ดึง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 
แล้วถ้าไม่ใช่อะ
แต่ ใจวะ เฮ้ยมันต้องใช่ดิมันจะเหลือใครอ่ะ
เป็ดต้องเป็นเป็ดต้องเป็นเป็ดเท่านั้นเป็ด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 
ไม่เป็น
เอาคำ
เป็ด
แล้วมึง
เมื่อกี้ใคร
นั่นไงเมย์ว่าแล้ว
ไงทอง
มึงเห็นไหมน่ะขาไก่นะมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นขาไก่ไหมน่ะ
ผมรู้แล้วใครอ่ะ
มึงเห็นขาไก่ไหมมึงเห็นขาไก่ไหม
ว่านายไม่เชื่อใจเราหรอ
มึงเห็นขาไก่หรือยัง
เราไม่ฆ่านายหรอก
มึงเห็นขาไก่ มึงเห็นขาไก่หรือยังเพื่อนมึงเห็น
ผมรู้แล้วใครมีคนเดียวละน่องไก่อ่ะ
เออ เอาเลยไอ้โลม ไอ้โลมเอาเลย ไอ้โลม เรียบร้อย
อ้า
อ่าคุณโรมรู้ใช่
เรียบร้อยบอกแล้ว
อ้า
ไหมว่าคืออะไรคุณโรมรู้ใช่ป่ะว่าใครอ่ะ
เรียบร้อย
รู้
อ้ากูเห็นไอ้เมย์ฆ่าต่อหน้ากูเลย
รู้
คุณโรมรู้ใช่ป่ะคุณโรมรู้ใช่ป่ะน่องไก่ก็ต้องเป็นพี่ทองอยู่แล้วเมื่อกี้ประตูมันปิดใช่ป่ะแล้วแบบพี่
โอ้ยโลม
เฮ้ย
ทองพี่ทองฆ่าต่อหน้าเลยคุณโรมเชื่อเมย์ดิคุณโรมเชื่อเมย์ตอนนั้นคุณ
พี่เห็นแม่งฆ่าต่อหน้าพี่เลย โลมพี่จะบอก
ไม่ไม่
โรมก็เห็นว่าเป็นน่องไก่ใช่ป่ะแล้วสัตว์เลี้ยงพี่ทองก็เป็นน่องไก่อ่ะพี่คุณโรมเห็นใช่ป่ะแล้วตอนแปะมืออ่ะ
ให้นะพี่ไม่โกหกเองนะน้อง ดูมึงดูดิ โลมมึงดูมันพูดวนๆใช่ปะ
แทนที่พี่ทองจะแปะใช่ป่ะแต่ว่ามันไม่ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นพี่ทองเป็น impostor
โลมมึงดูดีดิ โลมมึงดูดีดิ
ผมผมเชื่อ ผมเชื่อพี่ผมเชื่อ
คุณโรมเชื่อเมย์
ผมเชื่อพี่
โอ้
เอ้ย
ผมเชื่อ
ยหวานเจี๊ยบ ใจมากลงแรงละ
อ่ะ
อะไรวะ
โลม
ตึงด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 ึง
โง่ชิบหายเลยมึงอะ
ดึงดึง
โง่ชิบหายเลย
ดึง
มึงไม่ใช่กลิ่นคิดเลยอ่ะ
โอ้ย
มึงฟังกูด้วยมันก็พูดเลยว่ามันเห็นตีนมึงเห็นตีนเป็ดไหมน่ะ ไอ้เหี้ยเมย์เอ้ยโอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวาน
ไอ้หลวงพูดขนาดเลยกูนึกว่ามึงรู้กันแล้ว
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ว่าเอ้ยกูกำลังตกใจเลยกูวิ่งหนีถอปุ๊บเรียบร้อยหน้าห้องกล้องเลย
หิวหิ
เมื่อกี้เมย์โหวตพี่ทองไปแล้วอ่ะไม่มีใครโหวตพี่ทองด้วย
โลมแล้วมึงทำอย่างงี้วะ
เอาจริงนะไอไอโลมันน้องกู
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอโลมน่ะมึงมึงเห็นตีนเป็ดไหมน่ะน่ะ น่ะมึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นยัง
ไอโลมันน้องกู ไอไอโล
ไอบีมไอบีมไปไหนอะ
เอ้าไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ร่างไก่เหรอวะ
มันไม่ใช่น้องกายตีนเป็ดมึงเห็นไหมน่ะ